I'm a little cheetah, I'm so fast. Hear my <laughs> Good morning, students. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษ เมื่อสักครู่คุณครูก็ได้ทำการอะไรคะ ร้องเพลงนะคะ แหมเราก็เรียนเรื่องเครียดๆยากๆกันมาหลายชั่วโมงแล้วใช่ไหม ดังนั้นวันนี้เราจะมาร้องเพลงกันค่ะ เย้ ซึ่งเพลงที่คุณครูจะพานักเรียนได้ร้องกันในชั่วโมงนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง I'm a Little Cheetah เพลงเจ้าเสือชีตาห์น้อยถ้านักเรียนทุกคนนะคะ อยากที่จะพร้อมที่จะเรียนแล้วเราไปกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปร้องเพลงกัน เราก็ต้องทบทวนความรู้ก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้พานักเรียนนะคะกับโครงสร้างประโยคใช่ไหมคะ บทสนทนาว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นอย่างไรเร็วกว่าช้ากว่าอย่างไรนะคะ คุณครูให้นักเรียนดูบทสนทนาทั้งหนึ่งบทสนทนานี้นะคะ แล้วอ่านออกเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะไหนใครอ่านได้บ้าง ถ้าอ่านได้พร้อมคุณครูเลยนะคะ Which is smaller, a mouse or a squirrel? อีกครั้งหนึ่งค่ะ Which is smaller, a mouse or a squirrel? คำตอบนะคะ A mouse is smaller than a squirrel. A mouse is smaller than a squirrel. ก็หมายความว่าสัตว์ชนิดไหนที่ตัวเล็กกว่า ระหว่าง mouse ระหว่างหนู or หรือ squirrel หรือกระรอกสัตว์ชนิดไหนที่เล็กกว่า mouse หรือว่าเจ้ากระรอกคำตอบก็คือ a mouse เจ้าหนู is smaller เล็กกว่าเจ้ากระรอกนั่นเองค่ะไหนใครเข้าใจบ้าง Very good เอาละค่ะ เรามาถึงตอนสำคัญกันแล้ว วันนี้เราก็จะเป็นการ relax สบายสบายนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เรามาร้องเพลงทำจิตใจให้ผ่องใสกันเถอะด้วยการร้องเพลง I'm a Little Cheetah Song ซึ่งนะคะก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียน Students Book นะคะ ไปที่หน้า 56 ค่ะ เนื้อเพลงอยู่ในหนังสือหน้า 56 นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวครูให้นักเรียนไปฟังเพลงกันหนึ่งรอบ Let's go!
I'm a little cheetah, I'm so fast. Here's my tail and here's my mouth. When I'm running, hear me shout. I'm the fastest you can catch me. I'm a little tortoise, I'm so slow. Here's my tail and here's my mouth. When I'm walking, hear me shout. What's the hurry? Let's just go slow. I'm a little gecko, I'm so small. Here's my tail and here's my mouth. When I'm running, hear me shout. Can you see me? I'm over here. I'm a big blue whale, I'm so big. Here's my tail and here's my mouth. When I'm swimming, hear me shout. I'm the biggest, much bigger than you.
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะกับเพลง I'm a Little Cheetah นะคะ ก็จะเป็นทำนองแบบน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเอาละค่ะ ก็เราก็ไม่ได้แบบฟังเพลงแบบเฉยๆนะคะ แต่ว่าเราก็มาความรู้ไปด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนเปิดอยู่ที่หน้า 56 แล้วนะคะ เราก็จะมาดูด้วยกันนะคะ เพลงเขาก็บอกว่า I'm a little นักเรียนอ่านตามคุณครูได้นะคะ I'm a little cheetah, I'm so fast ไหนลองว่าตามสิ I'm a little cheetah, I'm so fast. Here's my tail and here's my mouth. When I'm running, hear me <laughs> โอ้ยทำนองไม่ได้เลย เอาเป็นว่าพอก่อน ใจเย็นๆนะคะคุณครูผักบุ้งขาอ่านธรรมดาเถอะเนาะ นักเรียนบอกว่าคุณครูอย่าเปล่งเสียงเลยค่ะ หนูกลัวแล้ว โอเคนะคะ บรรทัดนี้คุณครูขออ่านธรรมดานะ ลืมทำนองละ When I'm running, hear me shout.
ต่อไปเลยค่ะ I'm the fastest. You can't catch me. ต่อเลยนะคะ I'm a little tortoise. I'm so slow. Here's my tail and here's my mouth. When I'm walking, hear me shout. What's the hurry? Let's just go slow. ต่อเลยค่ะ I'm a little gecko. คุณครูอ่านธรรมดา I'm a little gecko. I'm so small. Here's my tail and here's my mouth. When I'm running, hear me shout. Can you see me? I'm over here. ต่อเลยจ้า I'm a big blue whale. I'm so big. Here's my tail and here's my mouth. When I'm swimming, hear me shout. I'm the biggest, much bigger than you. อันนี้นะคะก็คือเนื้อเพลง ถ้าเด็กๆบางคนก็คำศัพท์มันคืออะไรอย่างไงนะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูก็จะมี repeat คำศัพท์อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้านักเรียนหลังจากที่คุณครูได้พาอ่านเนื้อเพลงไปแล้ว นักเรียนสามารถรีกลับไปฟังเพลงแล้วก็ร้องเป็นทำนองตามได้นะคะ Vocabulary มาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะ คำศัพท์ในเพลงนะคะก็มีไม่กี่คำนะคะว่าเป็นเพลงที่เกี่ยวกับสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วก็พฤติกรรมของสัตว์ว่าเป็นยังไง แล้วก็ลักษณะของสัตว์เป็นยังไงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะนักเรียนมาอ่านตามคุณครูนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงนะคะคำแรกค่ะ little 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 แปลว่าอะไรคะ เล็กหรือน้อย เจ้า little cheetah เจ้า little gecko ก็คือตัวน้อยๆ สัตว์ตัวน้อยๆ นะคะ คำต่อไปค่ะ cheetah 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 ก็คือเสือชีตาค่ะ คำนี้เรียนไปแล้ว คำต่อไปค่ะ mouth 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 ก็คือปากค่ะ คำต่อไปนะคะ tail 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 ก็คือหางค่ะ ต่อเลยค่ะนักเรียน running again please running running คืออะไรคะ วิ่งค่ะคำต่อไปนะคะ catch catch ไหนใครเดาได้ว่าคำนี้แปลว่าอะไร catch ก็คือ จับค่ะคำต่อไปนะคะ tortoise tortoise ก็คือเต่าค่ะ ต่อไปเลยค่ะ walking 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 ก็คือการเดินนะคะเดินนะคะ ต่อไปค่ะ gecko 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 คือตุ๊กแกค่ะ เรียนไปแล้วคำนี้ต่อไป blue whale blue whale ก็คือปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ เรียนไปแล้วเช่นเดียวกัน ต่อไป swimming swimming again please swimming swimming คือว่ายน้ำนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วค่ะ shout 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 ก็คืออะไรใครเดาได้คำนี้ ในบทที่1น่าจะมีนะเรื่อง The Giant Scary Giant คำว่า shout ก็คือคำว่าตะโกนค่ะ เย้โอ้โห นักเรียนวันนี้นอกจากจะได้ฟังเพลงสนุกสนุกหรือเปล่า <laughs> นักเรียนได้ฟังเพลงสนุกสนุกแล้วก็ยังได้เรียนรู้คำศัพท์ตั้ง 1 2 3 4 5 12 คำนะคะ วันนี้ก็เพิ่มพูนความรู้ไปเยอะๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราสนุกกันแล้วนะคะ คุณครูนะคะก็ให้นักเรียนได้ทำการบ้านค่ะ ไม่ยากเลย ง่ายมากๆ ง่ายที่สุดใน 3 4 5 6 7 8 โลกเลยนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ Workbook ที่หน้า 47 ค่ะ เพียงแค่เติมคำลงในช่องว่างจากเนื้อเพลงที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ Let's go. วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ที่คุณครูได้พาร้องเพลง I'm a Little Cheetah Song นะคะ ก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากฟังเพลงอีกนักเรียนสามารถรีกลับไปฟังได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ Have a nice day everyone. Bye bye. See you next time.